ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถเข้าใหม่มาให้ดูกันกับพี่ไมล์50,000 เท่านั้นนะคะคันนี้เลย Isuzu mu-X 3.0 Navi ขับ 2 ค่ะ ปี 17.18 ไมล์แท้โรงงาน 54,000 กิโล รถเข้าใหม่มือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมตัวรถสีบรอนซ์เดิมโรงงานค่ะพี่นะคะคันนี้ฟรีดาวน์นะคะราคา 729,000 บาท ผ่อน 12,000 บาทตลอดสัญญาค่ะพี่ รถด้านนอกด้านในไม่มีช้ำเลยสภาพดีสุดๆนะคะ นี่เลยค่ะพี่ ไมล์เดิมแท้โรงงาน 100%แน่นอนนะคะ 54,000 กิโลสำหรับใครท่านใดนะคะที่อยากเป็นเจ้าของรถครอบครัวสภาพดีนะคะ คันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะพี่นะเป็นทางเลือกดีๆนะคะ รถสภาพสวยอย่างนี้นะคะ มือเดียวไมล์น้อยสุดๆค่ะพี่ไมล์50,000 กิโลนะ Isuzu mu-X 3.0 Navi นะคะ ปี 2017.18 นะคะ ไมล์50,000 กิโลคันนี้นะ ใครสนใจนะคะ ติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆค่ะพี่ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เข้าใหม่ที่เพชรยนต์ คันนี้เลยค่ะนะคะ เป็นเจ้า Isuzu mu-X นะคะ 3.0 Navi ขับ 2 นะคะ ปี 2017.18 ค่ะ ที่สุดเลยนะคะคันนี้นะไมล์ใช้งานเพียง 54,000 กิโลค่ะพี่รถมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ จบเลยนะพี่คันนี้ 729,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะพี่ ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีเบอร์โทรให้เรียบร้อย พร้อมลิงก์ ID Line นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่สำหรับด้านหน้านะคะ นี่เลยไฟคู่หน้าของเดิมแท้โรงงานค่ะพี่ เป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมตัว Daytime Running Light นะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะ โคมไฟคู่หน้านะคะของเดิมศูนย์เลยนะคะพี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยสะเก็ดหินค่ะ สภาพสวยๆเลยนะพี่นะ ตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะจ๊ะพี่ 7กไก่ลอลิง 3239 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวล้อแม็กนะคันนี้นะคะเป็นแม็กอลลอยนะคะแม็กอลลอยขอบ 18 นะนี่เลยพี่แม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยเลยค่ะพี่ตัวยางนะคะคันนี้เป็นยาง 2020 เดี๋ยวเอมมี่นะคะอนุมัติเป็นยางนะ4เส้นเลยพี่ ซุ้มล้อด้านในนะคะพี่ดูเลยนะ นี่เลย รอยมาร์กรอยแต้มสียังคงสภาพเดิมจากศูนย์ค่ะพี่ ไม่มีรอยสนิมกินแน่นอนด้านในนะคะ ไม่เคยอุบัติเหตุชนหนักตัวโครงสร้างหลักแน่นอนค่ะ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะเรียงสวยงามชัดเจนไม่มีรอยบุบไม่มีรอยรักยิ้มค่ะพี่สภาพดีเลยนะคันนี้ นี่ค่ะ ตัวรถนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นสีที่ดูแลง่ายสุดๆสีนี้นะคะตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะตัวกรอบเป็นกรอบโครเมียมนะพี่นะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว นะคะที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ บันไดขึ้นข้างนะคะไม่มีรอยขูดนะสภาพดี ด้ามเปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะพร้อมกับปุ่มนะคะเปิดประตูเป็นแบบ smart keyless ค่ะพี่ ชมด้านในกันนะคะ นี่ด้านในนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะขออนุญาตขึ้นนั่งแล้วสตาร์ทให้กับ FC ทุกท่านได้ดูกันค่ะพี่ นี่เลยค่ะนะคะ
ว่า
หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลค่ะ
อยู่ข้างในเปล่า
นะคะไมล์นะคันนี้ไมล์แท้แน่นอนไมล์ 54,829 กิโล
น่าจะอยู่ข้างในอ่ะวันนี้ไม่มีใครอยู่เขาก็เลยไม่ได้เบิกมา เออน่าจะอยู่ข้างในออฟฟิศอะพี่
ไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนนะคะไม่มีการกรอไมล์กับไมล์แน่นอนพี่นะคะมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันนะคะหน้าจอ touch screen จากทางโรงงานนะคะมีตัว navi นะคะระบบนำทางแม่นยำตัวแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะนะคะตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะ
จะอยู่ในกล่องช่างอะพี่ ย้ายรถมาก็ไม่เปลี่ยน ลูกค้าไปได้ไหมพี่แอน
นี่เลยตัวคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะสลับกับลวดลายไม้นะพี่นะตัวรถค่อนข้างสวยงามมากๆนะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะพี่มาพร้อมกับตัว
อ๋อ ทำ DLD เลย
paddle shift แล้วก็ cruise control นะคะ นี่เลย นะกระจกมองข้างตรงนี้ค่ะพี่พับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะตัวเบาะด้านในนะคะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนั่นเองค่ะพี่เบาะหนังสภาพดีเลยนะคะเบาะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับนะคะนี่เลยค่ะพี่ นะสภาพดีเลยนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยค่ะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ
โยนเบอร์โยนเบอร์เปรียบตัวรับโยนเบอร์
สวยๆเลยค่ะพี่นะคะดูตัวโครงสร้างกันหน่อยนะคะน็อตขอบประตูนะน็อตไม่มีรอยขยับนะคะโครงสร้างหลักเดิมนะไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้ สามารถเอาเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service มีให้คุณลูกค้าดูครบถ้วนแน่นอนนะคะ ประตูคนขับนะคะเป็นลาย two-tone สี two-tone นะคะดำลายไม้แล้วก็สีเบจนะสลับกันลงตัวมากๆกระจกปรับระบบไฟฟ้า4บานเลยค่ะพี่กระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะต้องการอยากมาชมรถตัวจริงนะคะมาได้เลยนะพี่นะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะพี่เปิดทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุด add ไลน์มาได้นะคะขอตัว location ร้านได้เลยสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะนี่เลยพี่ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะหนังไม่มีรอยแตกรอยขาดค่ะพี่พร้อมกับที่เสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็ที่เสียบ
มีไหมพี่แอน
USB อีก2ตำแหน่งค่ะไม่พอนะคะมีตัวจอกลางให้ด้วยค่ะพี่นะมีลูกมีเด็กนะคะเดินทางไกลต่างจังหวัดปูที่นอน ปิกนิกได้เลยนะพับเบาะเรียบปูที่นอนดูการ์ตูนได้เลยค่ะพี่ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดนะคะที่ต้องการอยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งสภาพดีๆ ไมล์น้อยๆตอบโจทย์1คันเอมมี่แนะนำคันนี้นะ Isuzu mu-X 3.0 Navi ปี 2017-18 ค่ะนะคะรุ่นท็อป 3.0 นะคะ ไมล์ 50,000 กิโล รถมือเดียวประวัติศูนย์นะ สภาพดีสุดๆนะคะ เหลี่ยมสันข้างตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะพี่นะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่ฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทตลอดสัญญาค่ะพี่คุณลูกค้าได้รถสวยไปใช้งานเลยนะจ๊ะสำหรับตัวไฟท้ายนะคะไฟท้ายเป็นระบบ LED นะไฟท้ายชุดโคมเดิมโรงงานนะคะไม่มีรอยแตก พร้อมกับตัวกล้องถอยเดิมโรงงานค่ะนะกล้องถอยจากโรงงาน โลโก้นะคะด้านหลัง MUX นะคะ MUX เนาะตรงรุ่นนะคะพร้อมกับตัวคิ้วด้านหลังโครเมียมขนาดใหญ่คิ้วเดิมนะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ ตัวสปอยเลอร์สี two-tone นะคะพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะครีบฉลามด้านบนพี่ดูนะคะของเดิมติดรถ หลังคาไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะไม่เคยพลิกคว่ำสีไม่ล่อนไม่ลอกนะจ๊ะพี่ นี่เลยท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะรถครอบครัวสภาพดีๆนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นี่ค่ะตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝาท้ายพี่ดูเลยนะน็อตไม่มีรอยขยับตัวเม็ดอาร์ครอบๆเรียงสวยนะคะพี่รถมือเดียวนะคะไมล์ 50,000 นี่ค่ะพี่ตัวโครงสร้างพี่ดูโอ้โหแอร์เย็นมาถึงด้านหลังเลยนะแอร์เย็นสุดๆคันนี้ นี่ค่ะนะคะไม่เคยถอดไม่เคยแกะแน่นอนนะคะไม่เคยทำสีนะพี่ดูน็อตนะคะโช้คฝาท้ายนะคะน็อตรอยแต้มสีรอย mark ยังอยู่สภาพเดิมนะคะตัวโครงสร้างพวกเม็ดอาร์คพวกนี้ยังสวยอยู่เลยค่ะพี่รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% นะคะที่เรานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนนี่พี่พับไปได้เลยอย่างนี้นะคะบอก แค่ดึงค่ะดึงปุ๊บพับไปจบค่ะพี่ พับเรียบได้เลยนะคะสามารถปูปิกนิกได้เลยนะปูที่นอนปิกนิกนะคะดูหนังดูทีวีเดินทางไกลๆต่างจังหวัดได้เลยพี่ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับรถครอบครัวนะคะนี่นะแม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบพี่สภาพเดิมนะคะ ไม่เคยใช้เลยนะคันนี้ไมล์น้อยด้วยค่ะพี่ไมล์ใช้งานเพียง 50,000 กิโลนะไมล์ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ดูเลยนะ Isuzu mu-x 3.0 Navi ปี 2017-18 นะคะรถมือเดียวไมล์ 54,000 ผ่อน 12,000 กว่าบาทต่อเดือนค่ะนะคะได้รถสวยสภาพดีไปใช้งานกันนะคะ พี่ดูจ้ะนะนี่ สำหรับใครท่านใดนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะ เป็นไงนะคะตัวโครงสร้างพวกนี้นะเดิมๆโรงงานแน่นอนรถไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีนะคะรถสภาพดีสุดๆนี่ค่ะพี่เห็นไหมคะ ล้อนะคะอลอยขอบ18เดิมโรงงานนะคะด้านในพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะคะ จบๆเลยพี่คันนี้นะคะขึ้นเหนือล่องใต้เดินทางไกลๆต่างจังหวัดขนคนเยอะๆขนของเยอะๆตอบโจทย์แน่นอนพี่ด้วยพละกำลังเครื่องยนต์นะคะ 3.0 ได้แรงม้าไปเกือบ 200 แรงม้าค่ะพี่คันนี้นะ รับไปเลยนี่สภาพดีแน่นอนนะคะตัวโครงสร้างหลักๆคือเดิม นะนี่พี่ดูค่ะโครงสร้าง นะคะด้านซ้าย นะสภาพดีค่ะนะคะรถครอบครัว7ที่นั่งของเรานะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% ไม่มีชนหนักกับสีกอไม้แน่นอนไม่มีพลิกคว่ำนะคะ พี่ดูเลยนะ Isuzu mu-x 3.0 Navi ค่ะนะคะไปเดี๋ยวมี่พาดูห้องเครื่องกันเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มาเลยค่ะนะคะตอนนี้เอมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 นะคะ D4D นะเครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างทนทานเลยพี่แล้วคันนี้ไม่ใช้งาน 50,000 กิโลจบแน่นอนนะคะไม่มีปัญหากับตัวห้องเครื่องแน่นอนกับพี่เครื่องยนต์ไม่สั่นไม่ดังนะคะน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะพี่ดูเลยเสียงสายพานนิ่งๆนะคะรอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานยังคงสภาพเดิมนะห้องเครื่องสภาพเดิมเลยพี่ไม่มีร่องรอยสนิมนะคะเครื่องยนต์ไม่เคยผ่าไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะคะเครื่องยนต์เดิมโรงงาน 100% แน่นอนคันนี้นะท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของมาเลยค่ะพี่คันนี้รับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะพี่ดูน็อตฝากระโปรง นี่เลยนะคะน็อตไม่มีรอยขยับค่ะน็อตสภาพดีสุดๆนะพี่นะ พี่ดูเลย นี่ค่ะรอยน็อตนะคะรอย แผ่นซีลนะคะแผ่น แต้มสีจัดสภาพต่างๆทุกอย่างพวกนี้ยังเดิมๆอยู่เลยพี่เห็นไหมคะ แก้มด้านขวานะคะของเดิมแน่นอนของเรารับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะจ๊ะพี่นี่น็อตยึดไฟหน้านะคะน็อตแก้มขวาพี่ดูเลยนะพวกนี้ ไม่มีชนหนักเข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่รอยมาร์กรอยแต้มสียังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะพี่ดูนี่เลยค่ะพี่รถ Isuzu mu-x นะคะ 3.0 Navi นะคะปี 2017.18 ไมล์ 50,000 นี่แผ่นเพจจากโรงงานพี่ดูนะคะแผ่นเพจนี่สภาพดีมากๆนะคะ พลาสติกยังมีอยู่เลยนะรอยต่างๆทุกอย่าง ดูค่ะพี่น็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานค่ะนะคะสติ๊กเกอร์จากทางโรงงานพี่ดูเลยนะสภาพดีนะคะฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนยังเดิมอยู่เลยพี่สภาพไม่สึกหรอแน่นอนนะคะ Isuzu mu-x นะคะ 3.0 Navi ปี 17.18 นะคะไมล์ 50,000 รีบเลยนะคะก่อนที่จะไม่ทัน สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะสนใจอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะคะ Isuzu mu-x 3.0 Navi ค่ะขับ 2 นะคะรถปี 17.18 ไมล์ 50,000 กิโลคันนี้นะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมโรงงานนะคะราคา 729,000 บาท จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยพี่เครดิตดีนะคะ ออกรถ0บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะนะคะ เหนือใต้อีสานออกตก เจ้าที่ไฟแนนซ์เรามีทุกจังหวัดเลยค่ะพี่นะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยนะพี่นะที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะ 0967252736 ค่ะพี่ อยากเป็นเจ้าของโทรมาได้เลย ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะคะ เอมมี่ยินดีรับสายทุกท่านนะคะ ยินดีปรึกษาการออกรถทุกท่านเลยนะ บริษัทเรานะคะตั้งอยู่ที่มินบุรีเสรีไทย 68 ค่ะพี่กรุงเทพนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดมาหาเอมมี่ได้เลยนะพี่นะที่เพชรยนต์ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่เอาอะไรให้ดูอีก ติดตามชมด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ